ยาเสพติด มันมีพิษมหันตภัย ขอแรงพี่น้องคนไทยล้างมันให้สิ้นไปเจ้ายาเสพติด
รวมพลังไทยสร้างครอบครัวสุขสันต์ชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูภายใต้การบริหารงานของนายจรุนดาราสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูร่วมกับโรงเรียนวัดวังตะกูกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยการนำของกำนันมยุรีช่างเกวียนกำนันตำบลวังตะกูสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะกูสถานีตำรวจชุมชนวังตะกูโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังตะกูโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาโรงเรียนอำนวยวิทย์นครปฐมบริษัทเบทาโกรอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนเรือนจำกลางนครปฐมสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมบริษัทหลิงหนันสตินจำกัดธนาคารธกส.สาขาราชภัฏนครปฐมขอเชิญชวนประชาชนชาวตำบลวังตะกูร่วมกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์และแสดงพลังในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปลุกชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวตำบลวังตะกูในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ร่วมสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นการแสดงพลังความสามัคคีร่วมกันต่อต้านยาเสพติดชุมชนจะอุ่นใจถ้าเราปลอดภัยจากยาเสพติด 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก
ยาเสพติดบังคับจิตล้อนหลอกแต่มีทางออกเล่นดนตรีและกีฬา ให้รู้จักการปฏิเสธ ต้องรักประเทศช่วยเป็นหูเป็นตา เป็นนักเรียนของภาคเพียรศึกษาประชาชนธรรมดา ตั้งหน้าทำมาหากิน